I get like that. Yeah, nah, play. I get like that.
โอเคครับผมก็ต้องกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง QuartumJG นะครับผมก็วันนี้นะครับ กลับมาอีกหนึ่งครั้งนะครับ หลังจากที่ห่างหายไปนานนะครับ ตั้งแต่โควิดรอบแรกรอบ 2 รอบ 3 นะครับ เราก็ห่างหายจากการคำว่ารีวิวไปนานมากเลยนะครับ ผมก็รอบนี้นะครับ เราจะกลับมาในคำว่ารีวิวอีกรอบหนึ่งนะครับ แล้วก็เดี๋ยว พาไปดูแนวทางการแต่งนะครับเผื่อเพื่อนๆคนไหนที่ขับรุ่นเดียวกับน้องเขาสนใจในการแต่งนะครับ ผมว่าหลายๆคนอาจจะรอชมคันนี้อยู่นะครับ ผมเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวไปดูอีกทีว่าน้องชื่ออะไรแล้วก็ขับรถรุ่นอะไรนะครับ ผมแต่ตอนนี้ก็อยากจะ ฝากเพื่อนกดไลค์กด Subscribe ช่อง Quartum ด้วยนะครับ ผมตอนนี้เรามีในส่วนของแฟนเพจแล้วนะครับ แฟนเพจก็ชื่อคำว่า QuartumJG Rider นะครับ ผมก็สามารถเข้าไปกดติดตาม Subscribe ได้แล้วก็กดกระดิ่งได้นะครับ เพื่อไม่พลาด การลงคลิปของเราแล้วก็ในเรื่องของการโปรโมตต่างๆนะครับ ก็จะมีสินค้าเกี่ยวกับของแต่งเยอะๆลงไปด้วยนะครับในส่วนตรงนั้นนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูรถกันดีกว่าไปครับ โอเคนะครับ ผมก็เมื่อกี้นะครับที่เราพูดถึงก็คือ รถคันนี้นี่เองนะครับคันสีขาวๆนี่เองนะครับหลายๆคนอาจจะแปลกตานะครับ ผมเพราะ คันนี้มันจะเป็นรุ่นอะไรนะครับ แต่สัญลักษณ์จะเป็น R6 นะเดี๋ยวเรามาถามเจ้าของรถกันดีกว่านะครับ ว่ารถรุ่นนี้รุ่นอะไรแล้วก็ แต่งเป็นโทนสีนี้ก่อนหน้านี้เขาเป็นสีอะไรเดี๋ยวเรามา สอบถามเขานิดนึงครับสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
ครับชื่ออะไรครับผม
ชื่อตุ๊กครับ
ชื่อตุ๊กเนาะอายุเท่าไหร่ครับ
ครับ 23ครับผม
23 ปีเนาะ
ครับ
ก่อนหน้านี้เดี๋ยวก่อนที่เราจะไปที่รถของเราแล้วกันเนาะเดี๋ยวขอสอบถามรายละเอียดนิดนึงว่าเรา
ครับ
ขับอะไรมาก่อนหน้านี้
ไม่ครับยังไม่เคยฮะ
ไม่ขับอะไรเลยนะครับ
ใช่ครับ
จักรยานมีไหม
มีเวฟครับเวฟเก่า
โอเค โอเคก็เคยมีขับในเรื่องของ
ๆร้อย
รถมาบ้างเนาะ
ครับ
โอเคเดี๋ยว ก่อนที่เราไปรถขอสอบถามนิดนึงว่ารถคันนี้คือรถคันแรกเลยใช่ไหมเมื่อกี้เหมือนเราบอกว่ารถคันแรกเนาะ
ใช่ครับ ครับ
ครับผมคันนี้คือซื้อด้วยตัวเองเลย
ครับผม
โอเคซื้อตัวเองนะครับนี่คืออีกหนึ่งคนนะครับที่ซื้อรถด้วยตัวเองเหมือนผมนะครับผมเดี๋ยวเราพามาดูกันดีกว่าว่ารถเป็นรถรุ่นอะไรนะครับเดี๋ยว พาดูหน่อยครับผมว่ารถเป็นรุ่นอะไรครับผม
ก็ R15 นะครับผม2019นะครับ
เป็น R15 2019 อันนี้คือสีที่เราทำเองถูกต้องไหม
ใช่ครับส่งตามครับผม
โอเคเดี๋ยวช่วยบอกเพื่อนๆหน่อยดีว่าก่อนหน้านี้รถเราเนี่ยเป็นสีอะไร
อ๋อจะเป็นสีดำน้ำเงินครับ
แล้วก็ตอนนี้นะครับถามหน่อยว่าที่ทำสีขาวเนี่ยเพราะอะไร
เพราะว่า <laughs> ก็น่าจะชอบครับผมเหมือนจะชอบมานานแล้วสีขาว
ก็คือง่ายๆว่าเราชอบสไตล์การแต่งโทนสีขาว
ครับผม
ใช่ไหมตอนแรกก็นึกว่าพิสตาร์ทนะครับผม <laughs> โอเคเดี๋ยวมาดูอีกทีนึงครับว่าสีขาวเนี่ยก็คือเขาเรียกว่าขาวอะไรนะที่เรา
ขาวขาวม่วงๆครับ
ขาวอมม่วงนะครับเดี๋ยวให้ดูนิดนึง นะครับมันจะไม่สีขาวไปเลยนะฮะเนี่ยดูดิ
มันไม่มีแสงครับพี่
โอเคเนี่ยมันจะเป็นโทนสีขาวถ้าเราดูไกลๆเนี่ยคือขาวเนาะแต่พอเราไปดูใกล้ๆหรือว่าเห็นด้วยตาเปล่ามันจะมี สีที่ประกายอยู่ถูกต้องไหมครับผมอันนั้นเนาะก็เดี๋ยวสีนี้ มีกี่ชิ้นครับที่ส่งไปทำมา
ทั้งคันเลยพี่
ทั้งคันเลยก็อันดับแรกก็จะมีในส่วนของ ครอบหน้านะครับที่ส่งทำเนาะ
ใช่ครับ
โอเคแล้วก็ไฟเลี่ยงข้างนะครับเซตนี้มาโคนหน้าด้วย ครอบถัง นะครับ
ครับผม
ปีกท้ายต่างๆอันนี้คือส่งทำหมดเลย
ใช่ครับ
นะครับเดี๋ยว ขอสอบถามราคานิดนึงว่าเท่าไหร่ครับ
5,000 5,300ครับ
5,300เนาะ เมื่อกี้เราบอกว่าคันนี้คือ R15 ใช่ไหมทำไม R15 คันนี้มันต่างกับคันอื่นเยอะจังเลย
ก็ <laughs>
เพราะรู้สึกว่าเราจะแต่งเป็นทรง R6 ถูกไหม
ใช่ครับ
โอเคเดี๋ยวเราให้น้องนะครับผมพาดูในส่วนของแต่งก่อนแล้วกันนะครับว่าแต่งอะไรไปบ้างนะครับราคาเราค่อยไปรวมกันอีกทีหนึ่งนะครับเพราะน้องเขาแต่งหลายๆอย่างแล้วทำมาหลายอย่างอาจจะ มีเขาเรียกว่าลืมในเรื่องของราคาบ้างนะครับราคาก็ไม่ได้เป็นส่วนสำคัญเพราะราคาแต่ละที่มันก็ไม่ต่างกันเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันมากกว่าว่าส่วนแต่งแต่ละส่วนเนี่ยเป็นแบบไหน
ใช่ครับ
เดี๋ยวเราเริ่มจากผมว่าตัวเด่นๆก่อนแล้วกัน
ก็
ด้านหน้านิดนึงครับ
ที่แต่หลักก็มีเฉียวแสง
อันนี้นะครับ
แล้วก็ความหน้า ทั่วไปนะครับแค่ต้องไปเจาะรูเพิ่ม ตรงนี้
โอ
แล้วก็อุดรูใหม่
ก็ง่ายๆเนาะก็จะมีชิวหน้าอันนี้นะครับเป็นทรงประหลอดนะครับผมแล้วก็มีครอบหน้าหรือบางคนเรียกหน้ากากอะไรก็อยู่ที่คนเรียกนะครับก็แต่ว่าตัวนี้ก็คือเป็นทรง
ครับ ใช่ครับ ครับ
R6 เนาะ
ครับ
สังเกตดีๆนะครับทำไมถึงเรียกว่า R6 เพราะหน้าเพราะตามันเล็กนิดเดียวนะฮะเนี่ยตา ถ้าดูด้านหน้าดูดุเลยนะครับอันนี้ แล้วก็นี้แผ่นปิดรูกระจกเนาะ
ใช่ครับ
เป็นของปีรัญญานะครับผมซ้ายขวาเลยนะครับแล้วก็มีไล่น็อตนะครับเป็นโทนสีทองนะครับอันนี้
ปั๊มบน
ปั๊มบนนะครับผมปั๊มบนขวา
ซ้าย
เรียก
ขวา
ง่ายว่า ปั๊มลอยนั่นเองนะครับ
ครับผม
คนที่ขับสปอร์ตน่าจะชื่นชอบอยู่แล้ว นะครับอันนี้ก็ เป็นของ RCB Racing Boy นะครับผมอันนี้แล้วก็มีไล่น็อตเหมือนเดิม นะครับเซตนี้นะครับผมแล้วก็ฝั่งนี้ใช่ไหมเมื่อกี้เราบอก
ใช่ครับ
ฝั่งนี้ก็ แบบเดียวกันก็คือเป็น RCB ถูกต้องปะ
ถูกต้องครับ
โอเคแล้วก็ไล่น็อตเหมือนเดิม
ครับ
นะครับแต่รู้สึกว่าตัวแฮนด์เราก็จะเปลี่ยนใช่ไหม
เปลี่ยนครับผม
โอเคแฮนด์นี้คือเป็นแฮนด์แต่ง
ครับ
นะครับผม ตัวนี้แฮนด์แต่ง นะครับผมเป็นเอ็ดมอโต้อันนี้คือที่เราบอกก็คือปรับหมอบเลย
ใช่ ปั๊ม
ถูกต้องไหมครับผมอันนี้ feel หมอบเดี๋ยวขอสอบถาม feel นิดนึง feel หมอบเป็นยังไงบ้าง
เมื่อยครับผม <chuckles>
เมื่อยเลยนะครับ แล้วก็เห็นโอ้ดูด้านหน้าครับคุณผู้ชม ทองอารามหมดเลย <laughs> อันนี้ก็คือ เน้นเป็นโทนทองเป็นหลักเนาะตอนนี้ก็มีเรื่องของน็อตหัวโช้คนะครับแล้วก็ซ้ายขวานะครับเป็นคู่แล้วก็ตรงนี้นะครับในส่วนของถ้าเพื่อนๆเดี๋ยวซูมให้นิดนึง เป็นน็อตแผงคอนะครับผมอันนี้ ครับผมว่าหลายๆคนมีคนถามเราบ้างไหมในเรื่องของตัวจับโทรศัพท์
เคยครับผม <chuckles>
อันนี้นะครับเป็นที่จับโทรศัพท์นะครับผมที่แบบว่าจับตรงแผงคอเลยนะดูดิ
อันนี้จะเป็นรุ่นเก่าแล้วครับ
นะครับเป็นการจับตรงที่แผงคอนะครับ ข้อดีก็คือเรามองง่ายถูกไหม
ใช่ครับ
แล้วก็มันไม่ไปโดนในส่วนตรงอื่นด้วยเวลาเลี้ยวนะครับมันไปมันอยู่ช่วงแผงคอนะครับเผื่อใครสนใจนะครับสามารถลองเป็นแนวทางได้นะครับอันนี้โอเค
ใช่ครับผม
ตัวถังนิดนึงได้ไหมเพราะถังรู้สึกว่าถังใหญ่ขึ้น
ได้ครับ ครับผม
ถูกต้องไหม
ถูกต้องครับ
ถังนี้ก็คือทรง R6 เหมือนกัน
ครับผม
นะครับอันนี้ต้องมีการแปลงอะไรไหม
ไม่มีครับผม
ไม่มีถูกต้องไหม
ถูกต้องครับ
โอเคก็อันนี้ก็คือเรียกง่ายๆว่า
ตรงรุ่นเลยครับ
เอาของเดิมออกทั้งหมดเหลือแค่ถังหนึ่งถังด้านในนะครับผมอันนี้แล้วก็ใส่เป็นครอบลงไปแทนนะครับอันนี้เดี๋ยวไอ้ตัวฝาถังตรงนี้ก็มีแต่งด้วยถูกต้องไหม
ครับผม
ใส่เป็นคาร์บอน นะครับหรือว่าเป็นเรซินนะครับผมแล้วก็มีไล่น็อตเหมือนเดิม
ครับ
นะครับอันนี้ วันนี้ ก็เวลาท่านั่งมันก็จะดูสปอร์ตมากขึ้นถูกไหมหลังจากที่เราเปลี่ยนตรงนั้นแล้วก็ท่านั่งตรงนี้ด้วย
ใช่ครับ ใช่
นะครับผมโอเค
เกียร์โยง
เกียร์โยงเวลาเรานั่งเนี่ยมันเปลี่ยนแปลงเยอะไหม
เปลี่ยนแปลงเยอะครับ สปอร์ตขึ้น
มันหมอบขึ้นใช่ไหม
ใช่ สปอร์ตขึ้นครับผม
โอเค ก็คือเรียกง่ายว่าตอนนี้ มันสปอร์ตขึ้นแล้วมันโยงมากขึ้น
ใช่ครับ
นะครับจากของเดิมเนาะอันนี้ก็จะเป็นที่3อันนี้ก็จะเป็นในเรื่องของ ตัวเบรก
ครับ
นะครับ ฝั่งนี้เนาะเดี๋ยวฝั่งนู้นเดี๋ยวเราถ่ายรายละเอียดให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับไอ้ฝั่งนู้นเป็นเกียร์ก็เช่นเดียวกันนะครับเขาขายเป็นคู่
ครับ
นะครับ แล้วก็อันนี้คือฝาครอบหัวน็อต
ครับผม
ถูกต้องไหม
ถูกต้องครับ
ก็คือมันมีซ้ายขวาอยู่แล้ว
ใช่ครับ
นะครับผมอันนี้แล้วก็ อีกอันหนึ่งที่ แตกต่างแน่นอนที่ผมว่าก็คือในเรื่องของอกล่าง นะครับอกล่างอันนี้ของอกแต่งเลย
ใช่ครับ
นะครับ
แต่งครับ
อันนี้อกแต่งก็ จากที่เห็นก็คือใส่คอท่อแต่งนะครับผมก็จะมีส่วนปาดด้วยถูกต้องไหม
ครับ
โอเคเดี๋ยวให้ดูนิดนึงว่าปาดตรงไหนบ้าง
บัตรนิดเดียวครับ
ก็คือปาดตรงนี้
แล้วก็มียางให้ลง อันนี้ต้อง
ก็อันนี้ก็คือเราทำเพิ่มเติมเนาะเพื่อให้มันไม่ไปโดนตรงสปริง
ใช่ครับ เสียสี <chuckles> ครับผม
นะครับผมแล้วก็มีฝั่งนู้นอีกนิดนึงถูกไหม
ครับ
ที่ปาดออก
ใช่ครับ
นะครับผมเพื่อที่จะ ไม่โซ่มันไปโดน
ใช่ครับ
นะครับผมฝั่งนี้ก็คือเป็นเกียร์โยงเหมือนกันนะครับเหมือนฝั่งนู้นเลย นะครับผมอันนี้คือมีบัวบังสเตอร์หน้า ของแต่ง นะครับผม อันนี้ หลายๆคนก็จะแปลกตาหน่อยนะครับอันนี้ โอเคในส่วนของเซสโซสเตอร์ใช่ไหมมันเปลี่ยนสี
เปลี่ยนสีเฉยพี่ อันนี้ของเดิมอยู่
ก็คือง่ายๆว่า เรายังไม่เปลี่ยนสเตอร์
ใช่ครับ
นะครับเปลี่ยนแค่โซ่อย่างเดียวเพื่อให้มันเข้าคอนเซปต์เราเนาะอันนี้ก็อันนี้ยังไม่เคยตั้งเลยนะครับ ระยะยังไม่เคยตั้งเลยนะครับ โอเคอันนี้หลังจากเปลี่ยนไปแล้วรู้สึกยังไงบ้างตัวโซ่
ดีกว่าของเดิมครับ เพราะว่ามันหนากว่า แล้วก็
เหมือนตัวนี้จะเป็นของจอมไทยนะครับ ไม่รู้ว่าเพื่อนจะเห็นหรือเปล่าอันนี้นะครับเป็นจอมไทย นะครับเป็น428 SX นะครับผมอันนี้ก็เรียกง่ายๆว่า เป็นของทางแบรนด์เขานะครับผมอันนี้ก็คือเขาเรียกว่าปีกถูกไหม
ใช่ครับ ปีกทรง R6
อันนี้ ปีกก็คือใหญ่กว่าเดิม
ใช่ครับ
นะครับผมใหญ่กว่าเดิมแน่นอนแล้วก็สีก็คือทำเหมือนกัน
ครับ
นะครับอันนี้ก็คือเอาไปทำสีใหม่นั่นเอง ทำให้เข้ากับคอนเซ็ปต์แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูจากด้านหลังนะครับ เนี่ยครับมาอยู่สปอร์ตมากขึ้นนะครับแล้วก็ในส่วนของ อันนี้คือเขาเรียกว่าอะไรเอ่ย
อันนี้ผมทำเองครับพี่
ก็ง่ายๆครับอันนี้ถ้าใครอยากทำนะครับก็ทักหาน้องเขานะครับผมก็เรียกง่ายว่าน้องเขาบอกว่าก็คือเขาบังโคลนหน้าเก่าเดิมของเขาเนี่ยมาทำนะมันมีการแตกก่อนหน้านี้บังโคลนหน้าเนาะ
ใช่ครับ
แล้วก็มีใช้อีพ็อกซี่
ใช่ครับ
นะครับอีพ็อกซี่ในการปั้นให้มันขึ้นรูปแบบนี้ เดี๋ยวซูมให้นิดนึงแบบนี้นะครับผม ก็เลยทำให้มันมี curve ยื่นออกมาแบบนี้นะครับเพิ่มความสปอร์ตนั่นเองนะครับแล้วก็ลงมาอีกนิดนึงนะครับ ก็คือเป็นเขาเรียกง่ายๆก็คือท้ายสั้น
ครับผม
นะครับท้ายสั้นอันนี้ เป็นของ Seven Speed นะครับผม อันนี้ก็เป็นท้ายสั้นแม่เหล็กพับได้โดยตรงนะครับผมอันนี้ก็สามารถ
ครับ
กางเข้ากางออกได้นะครับผมเนี่ยครับว่ามันเรียบไปเลยนะครับมันเป็นตรงรุ่นถูกต้องเนาะ
ใช่ครับ
มันก็ไม่ต้องแปลงอะไรนะครับตรงรุ่นพวกนี้นะครับแล้วก็อีกอันนึงสอบถามนิดนึงว่า เราไล่น็อตมาด้วยถูกต้องไหมน็อต
ใช่ครับทั้งคัน
เหมือนจะไล่ทั้งคันเลยนะครับก็เดี๋ยวเราไล่มาตั้งแต่ด้านหน้าแล้วกันนะครับผมก็คือ
ก็มี
ชุดหน้าก็จะเป็นตรงไหนเอ่ย ชุดนี้ใช่ไหม
ใช่ครับชุดหน้า
ชุดหน้าก็คือช่วงบังโคลน นะครับผม ที่ยึดปั๊ม แล้วก็จานดิสอันนี้คือไล่หมดเลย
ครับ
นะครับผมล้อนี้ก็คือ เป็นสับมาหรือว่าของเดิม
สับมาครับสับมาครับ
เป็นสับมาเนาะ
ครับ
โอเคอันนี้คือล้อเดิมเนี่ยเป็นล้อสีอะไรครับ
สีน้ำเงินครับ
สีน้ำเงินเลยโอเค
ครับ
อันนี้ก็จะเป็นล้อสับตรงรุ่น
ตรงรุ่นเลยครับ
นะครับผม เดี๋ยวเราน่าจะต้องไปดูด้านหลังเพราะเหมือนลักษณะว่าจะเปลี่ยนจุกลมมาด้วยนะครับผมอันนี้เดี๋ยวพาดูน็อตรอบคันก่อนก็มีในส่วนของช่วงข้างนะครับผมตรงนี้นะครับแล้วก็ส่วนตรงเครื่องยนต์นะครับผม
ใช่ครับ
ตัวนี้นะครับ ที่บอกไปก็คือตัวล้อเนี่ยก็คือเราไปสับงานมานะครับผมแล้วก็มีจุกลมนะครับ
ครับผม
จุกลมจะเป็น90องศา
ครับ
นะครับอันนี้ปกติแล้ว เติมยากไหมถามหน่อยจากความรู้สึกของเดิม
ไม่ อ๋ออันนี้ดีกว่าครับเป็นง่ายกว่าครับ
ก็คือง่ายๆว่าอันเนี้ยเติมง่ายกว่า
ใช่ครับ
เพราะมันจุบลมไปเลยนะครับขอดูไฟหน่อยได้ไหม
ได้ครับ
อันนี้ครับเขาเรียกว่าไฟอะไรเอ่ย
ไฟเส้นครับผม
ไฟเส้น
LED
อ๋ออันนี้ก็ R6 มากเลยนะครับมีตัวไฟ นะครับผมก็คือจะเป็นอย่างนี้เนาะไฟคู่นะครับผม
ใช่ครับ คู่สามารถเปลี่ยนสีได้
เปลี่ยนสีได้ด้วย
ใช่
นะครับผมอันนี้ ใช้เวลาเราเดินทางใช่ไหมเพราะ
ใช่ครับ
แล้วมีไฟเลี้ยวนะครับอันนี้
ครับ
ไฟเลี้ยวที่แต่งเนาะ
ครับ
อันนี้ไฟเลี้ยวนะครับผมด้านหน้า แล้วก็ไฟเลี้ยวด้านหลังด้วยไฟเลี้ยวด้านหลังเหมือนจะเราจะแอบไว้ใช่ไหม
ใช่ครับเก็บไว้ข้างใน
นี่ครับไฟเลี้ยวด้านหลังนะครับก็จะเป็นแอบอยู่ในวิงนะครับผมตัวนี้ นะครับสว่างจ้าเหมือนกันนะครับผม แล้วขอสอบถามนิดนึงนะครับว่า หลังจากที่เราแต่ง สีแบบนี้ไปแล้วนะครับมีคนทักเยอะไหม
มีครับผม
เป็นปกติเขา ว่าไงบ้างเอ่ย
เขาก็ปกติเขาจะทักว่าอันนี้กี่ซีซี600หรือเปล่าไอ้บอกว่าไม่ใช่ฮะ R15
เพราะเพื่อนๆดูดีๆนะผมให้ดูไกลๆเลยนะ ดูดิ เป็นผมอะผมก็คิดว่ามัน R6 ถ้าเราไม่เคยเจอ R6 รถจริงๆนะครับเพราะหลักๆ1ด้วยตัวถังมันเปลี่ยนไปนะครับผม2ตัวไฟหน้านะครับเล็กลงเหมือนรุ่นพี่เลยนะครับผมแล้วก็ปีกท้ายนะครับมีการเสริมให้ใหญ่ขึ้นและมีอกล่างอีกนะครับผมก็บอกเลยว่า คันนี้แต่งสุดจริงๆนะครับในเรื่องของ part fairing นะครับสไตล์ R6 นะครับผมนี่แหละครับตัวรถที่ผมบอกว่าผมจะพามาชมในวันนี้นะครับแต่วันนี้อาจจะไม่ลงรายละเอียดในเรื่องราคานะครับผมเพราะ ราคาเนี่ยสามารถเข้าไปดูใน หลายๆเพจได้เนาะอันนี้แต่งมาจากร้านไหนเอ่ยถ้าพวกเป็น part fairing อย่างนี้ก็ มี Zipper Biker
ครับ
นะครับผมเป็นหลักเนาะก็เป็นพวกปีกพวกถังพวกครอบต่างๆนะครับผมเป็นหลักปกติอันนี้เราขับขี่อยู่แถวไหนเป็นพิเศษไหม
อยู่ประชาอุทิศครับ
ประชาอุทิศนะครับแถวแมงจ่ายถูกต้องไหมเอ่ย
ครับ ใช่ครับ
ถ้าใครอยู่แถวๆนั้นนะครับเจอรถ แนวนี้นะครับสีขาวๆสามารถทักทายน้องเขาได้นะครับถ้าสมมุติว่า มีคนสนใจอยากติดตามผลงานของรถคันนี้หรือติดตามผลงานของเราว่า ถ่ายรูปเป็นยังไงแนวไหนอะไรเนี้ยสามารถติดตามได้ที่ไหนบ้างครับผม
เป็น
บอกได้เลย
Facebook ก็ได้ครับ
Facebook เนาะแล้วก็พวก
ครับ
IG อะไรด้วยไหม
IG ก็ไม่เล่นนะครับเล่นแต่ Facebook
ก็เป็น Facebook เป็นหลักเนาะโอเคเดี๋ยวผมขึ้นรายละเอียดให้นะครับผมว่า
ครับ
Facebook น้องเขาชื่ออะไรนะสามารถเข้าไปดูได้ว่าน้องเขาแต่งเป็นโทนอะไรบ้างนะครับผมเป็นสีอะไรบ้างนะครับเผื่อเป็นแนวทางให้กับเพื่อนๆนะครับผม โอเคขอฟังเสียงนิดนึง โอเค นะครับก็หลักๆแล้วท่อก็ เป็นอีกอันหนึ่งนะครับสำหรับสายสปอร์ตที่ต้องแต่งเนาะอันนี้ก็ เสียงท่อเมื่อกี้ก็ทุ้มๆนะครับผมมันเป็นปกติอยู่แล้วนะครับท่อ หลักๆคันนี้แต่ง fairing แล้วก็ในส่วนของตัวสินค้าต่างๆเนี่ยก็จากที่ผมดูนะครับก็ บอกได้เลยว่าเป็นการแต่งที่ใช้งานได้จริงขอบคุณน้องมากนะครับที่เข้าเอารถมาให้ผมรีวิววันนี้นะครับเป็นรถอีกหนึ่งคันนะครับที่สวยงามมากๆเลยนะครับเดี๋ยวให้ดูเต็มๆแบบนี้ นะครับสวยงามมากๆนะครับผมก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะครับเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อๆไปที่ผมลงนะครับผมวันนี้แล้วก็ขอบคุณน้องมากๆนะครับผมขอบคุณครับโอเคแล้วตัดดู insert รถคันนี้อีกรอบหนึ่งนะครับผมไปกัน